วันนี้จะมาแนะนำนะครับ สิบ ทักษะคนรวย ถ้าอยากรวยนะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สิบ ทักษะคนรวยนี่ผมรวบรวมมาจากหลายๆที่นะครับ จากบทความหลายๆแห่งมากๆเลย ข้อหนึ่งก็คือคนรวยนี่เขาจะคิดใหญ่ เขาจะไม่คิดเล็กนะครับผมเคยไปสัมมนาหนึ่งเขาบอกว่าหนึ่งวันของคุณเนี่ยที่ถ้าคุณทำร้านกาแฟกับคุณรันธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยคุณเหนื่อยไม่ต่างกัน เพราะนั้นถ้าจะเหนื่อยทั้งทีทำเรื่องใหญ่ดีกว่า ในแง่ของการคิดใหญ่เนี่ยอยากให้คุณเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมาย พยายามตั้งเป้าหมายแบบ เท็น เอ็กซ์ นะครับ คนรวยเนี่ยเขาจะตั้งเป้าหมายใหญ่กว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็น สมมุติว่าข้างหน้าคุณอาจจะเป็นสังกะสีเป็นบ้านไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยให้คุณจินตนาการมองภาพเป้าหมายของคุณให้มันใหญ่กว่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นะตอนนี้อย่างน้อย สิบ เท่านะครับ ข้อสองนะครับ คนรวยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว แต่เขาทำงานเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ คำว่าคนรวยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงคนที่เป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวนะครับ สมัยก่อนนู้นนะครับ ผมทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยมี เอช อาร์ เนี่ยเขาเชิญ พนักงานคนหนึ่งขึ้นมาพูดบนเวทีนะครับ ซึ่งพนักงานคนนี้เนี่ยสิ่งน่าสนใจคือเขามีเงินเก็บนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านบาท ด้วยการที่เขาลงทุนแล้วก็มีธุรกิจด้วย นั่นแปลว่าคนที่รวยเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในภาพของการที่เป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่เลือกรูปแบบชีวิต แล้วก็การใช้ชีวิตที่ถูกต้อง บางคนอาจจะรับราชการแล้วก็ทำธุรกิจ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราอย่าทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว แต่ทำงานแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราได้ทำด้วย เพราะว่ามันจะเปิดโลกของเราเปิดโอกาสเปิด connection ทำให้เราแบบมีโอกาสในการสร้างเงินมากขึ้นนั่นเอง ข้อสามนะครับ คนรวยเนี่ยเขาจะอดออมเรื่องของเวลา เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาจะเอาเวลาเนี่ยไปลงกับเรื่องสำคัญเท่านั้น คนรวยเนี่ยก็จะทำงานอย่างฉลาด สมัยก่อนเราเคยจะได้ยินคำว่าทำน้อยได้มาก แต่ในยุคนี้นะครับ การแข่งขันสูงขึ้น คุณต้องทำงานหนักขึ้น ฉลาดขึ้น ถ้าลองคิดดูนะครับ ถ้าคนฉลาดทำน้อยก็ได้เท่าหนึ่งนะครับ และคนฉลาดและทำมากขึ้น ก็จะได้ผลงานที่มันมากขึ้น ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเอง ข้อสี่เราคงจะได้ยินหลายคนพูดกันมาบ่อยแล้วนะครับ ก็คือลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของคุณหรือมากกว่านั้นยิ่งดี หลายคนเนี่ยมักจะมีข้ออ้างว่าเออเงินยังน้อยอยู่ ขอให้รวยกว่านี้ก่อน แล้วฉันจะลงทุน ถามว่าเมื่อไหร่ก็ไม่มีเป้าหมายนะครับผัดไปเดือนนี้เดือนหน้า ปีหน้า ปีนู้นก็ยังไม่ได้ลงทุนสักที ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินนะครับ อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่คุณจะเริ่ม ถ้าคุณมีน้อยคุณก็เริ่มต้นน้อยได้ เดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบการลงทุนที่มันเยอะแยะมากมายนะครับ คุณสามารถเลือกศึกษาการลงทุนที่เหมาะกับคุณได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ อย่างแอป Dime นะครับ ดี ไอ อี เอ็ม Dime ของธนาชาติเนี่ยก็สามารถจะลงทุนนะครับในในหุ้น แล้วก็สามารถจะเทรดหุ้นต่างประเทศได้ด้วย เริ่มต้นแบบ ห้าสิบ บาทอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการบอกว่าไม่มีเงินลงทุนเนี่ยมันอาจจะฟังดูไม่ค่อย make sense แต่เรา อาจจะยังไม่เห็นความสำคัญของการลงทุนซะมากกว่า สมมุติว่า ห้าสิบ บาทเราไปลงทุนในหุ้นเทสลาได้ แต่เราอาจจะยินดีจะไปซื้อน้ำปั่นอร่อยอร่อยเย็นๆมากิน มันก็เป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ ลงทุนกับความสุขดับกระหายเรา ซึ่งมันก็เป็น one shot เนาะ พอเราซื้อมาเสร็จเรากินตรงนั้นเสร็จมันจบเลย แต่ถ้าเราเอาเงินเนี่ยสะสมเล็กๆน้อยๆเนี่ยรวมเป็นรายเดือน แล้วก็ไปซื้อซื้อหุ้นลงทุนในตราสารหนี้หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมี wealth ใน long term นั่นเองครับ ข้อห้านะถ้าคุณมีเวลาว่างนะให้คุณแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาว่างเนี่ยมาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของธุรกิจพัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาตัวตนของคุณให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นดีที่สุด และทักษะพวกนี้นะครับมันจะสามารถจะ generate เงินของคุณใน long term ต่อไป ข้อหกนะฮะหลายคนฟังแล้วอาจจะงง ก็คือคนรวยเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดที่เผื่อแผ่หรือคิดถึงคนอื่นมากกว่าคิดถึงตัวเอง หลายคนเนี่ยอาจจะบอกโอ้ยไม่จริงหรอกคนรวยรวยได้นี่คือคิดถึงตัวเองเป็นหลัก มันถึงได้งกมันถึงได้รวยไงเพราะว่าเอาเงินเข้าหาตัวเอง แต่ลองคิดดีๆนะครับลองไล่ตาม logic นี้ คนรวยเนี่ยสมมุติว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาต้องดูแลคนเยอะถูกไหมการดูแลคนเยอะเนี่ยทำให้เขาต้องคิดถึงคนอื่น คิดถึงพนักงาน คิดถึงลูกค้า คิดถึงทุก stakeholder ที่เกี่ยวข้อง คนรวยไม่ได้อยู่ดีๆก็รวยนะครับเขารวยจากคนอื่นมาทำงานให้รวยจากคนอื่นเอาเงินมาให้เขา เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่คิดถึงคนอื่นเลย เขาก็จะไม่มีวันรวย เพราะไม่มีใครเอาเงินมาให้เขา ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรให้ถูกไหมแต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานเงินเดือนที่เงินเดือนไม่เยอะ สิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณแค่คิดถึงตัวคุณเอง ให้มันรอดต่อเดือน คิดถึงคนรอบข้างมองหน้าคนรอบข้างแล้วว่าทำยังไงให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นตราบใดถ้าคุณยังไม่สามารถจะมอบคุณค่าให้กับคนแปลกหน้าได้ตราบนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะสร้าง wealth เนี่ยหรือสร้างธุรกิจเนี่ยมันจะน้อย เพราะว่าการสร้างธุรกิจมันคือการมอบ value ให้กับคนอื่น ที่อาจจะเป็นคนแปลกหน้าหรือคนที่คุณไม่รู้จักเลยก็ได้ แต่ว่าเขาได้ประโยชน์จากสินค้าและบริการของคุณ ข้อเจ็ดนะครับจงเรียนรู้ด้วยความบันเทิงและเบิกบาน แต่ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อความบันเทิง เรียนรู้เพื่อความบันเทิงหมายความว่าเออคุณเรียนเพราะว่าเรียนเพื่อให้มันได้เรียนอะเรียนให้มันสาแก่ใจตัวเองนะครับเรียนเพื่อสะสม certificate การเรียนที่มันมี value ก็คือการที่คุณสามารถเอาสิ่งที่คุณเรียนเนี่ยเอามาถ่ายทอดต่อ เอามาขยายผล หรือสร้างมูลค่าเพิ่มจากความรู้ที่คุณมีนะครับต่อยอดเป็นธุรกิจเป็นโอกาสเอาไปทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดมูลค่ามากกว่าที่มันกักเก็บไว้ในตัวคุณ เพราะว่ามันมันไม่เกิดประโยชน์เลย มันกลายเป็นคุณเป็น another storage ที่ duplicate ความรู้อะไรจากใครมาก็ไม่รู้ แล้วก็มาอยู่ที่ตัวคุณแล้วก็จบแล้วนะครับ เพราะนั้นคุณต้องหาวิธีผ่องถ่ายความรู้นี้ หรือแปรรูปความรู้นี้ เพื่อสร้างเม็ดเงินต่อไป ข้อ แปด พยายามหาแนวร่วมนะครับที่ชวนกันพุ่งทะยานไปข้างหน้า อย่างธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะครับ เราทำคนเดียวเนี่ยมันก็คือได้คนเดียว ในหนังสือของนโปเลียนฮิลนะครับเขาจะมีแนวคิดที่เรียกว่าอภิจิตอภิจิตเนี่ยไม่ใช่อภิสิทธิ์นะอภิจิตนี่คือความมุ่งมั่นหรือเป้าหมายที่แรงกล้าของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป มันจะทำให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นบริษัทก็เป็นอะไรที่มารวมตัวกันระหว่างคน กับคนนะฮะ ถ้าทีมนั้นหรือคนกลุ่มนั้นน่ะมีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะไปสู่อะไรที่มันแบบ challenge หรือมันสูงส่งนะพุ่งไปข้างหน้านะครับ บริษัทก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มาก กลับกันนะครับ ถ้าบริษัทของเราเนี่ย founder มีลักษณะแบบ passive ตั้งรับ มันก็จะไม่ต่างจากเกมกีฬาอย่างฟุตบอลเนี่ย ถ้าสมมติว่าพับสนามบุกกับพับสนามตั้งรับเนี่ย ความรู้สึกก็ต่างกัน คนที่ตั้งรับอย่างเดียวมีโอกาสที่จะเสียประตูมากกว่า เพราะนั้นถ้าทำธุรกิจเนี่ย คุณจะต้องมีคนอย่างน้อยนะครับหนึ่งคนนะที่พร้อมจะบุกไปข้างหน้า แล้วก็คว้าเอาชัยชนะมาให้กับทีมเราให้ได้นะครับข้อ เก้า นะครับ คือการทำเรื่องท้าทายเพื่อขยาย comfort zone ของตัวคุณให้มันกว้างขึ้น คนรวยเนี่ยเราอาจจะมองว่าโอ้ยเขาอยากจะทำอะไรก็ได้ เลือกที่จะทำเรื่องที่อยากทำกับไม่อยากทำแต่คนรวยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต่างกัน เขาจะทำเรื่องที่มันท้าทายคำว่าท้าทายหรือไม่ท้าทายเนี่ยมันก็คือความยากหรือความอึดอัดที่จะต้องเข้าไปทำเรื่องบางเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะรู้สึกว่าสะดวกใจกับการพูดบนเวทีมากกว่ายกหูโทรศัพท์ไปคุยกับใครบางคนนะครับ คนรวยเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะ challenge ตัวเองเพื่อจะถ่าง comfort zone ออกไปเรื่อยๆ วิธีการก็คืออย่างน้อยต้องมี หนึ่ง อย่าง หนึ่ง เรื่องใน หนึ่ง วันเนี่ยที่คุณจะต้อง challenge ตัวเองทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ แต่ว่าเล็งผลเลิศให้มันตรงกับเป้าหมายที่คุณตั้งนะครับว่าสิ่งนี้ไอ้ยากๆที่คุณกำลังทำหรืออึดอัดอึดอัดแบบนี้ที่คุณกำลังทำเนี่ยมันกำลัง lead ไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการนั่นเองครับ ข้อ สิบ นะครับคนรวยเนี่ยเขาจะเรียนรู้ทักษะของมนุษย์มากพอๆกับเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีนะครับหลายคนนี่อาจจะไปจดจ่อกับเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ Chat จี พี ที อะไรพวกนี้แต่ว่าสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับคือคุณก็ต้องเข้าใจและเรียนรู้ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการเข้าใจมนุษย์ด้วย เพราะว่าทีมคุณอาจจะ run ด้วยคนไม่กี่คน อาจจะ หนึ่ง คน สอง คน ห้า คน แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องสื่อสารออกไป ไม่ว่าคุณจะทำงานในเรื่องของ Product หรือ Service อะไรก็ตามนะครับ ผู้บริโภคสินค้าและบริการของคุณก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจมนุษย์ คุณจะเข้าใจความต้องการของเขา คุณมี empathy คุณจะรู้ว่าอะไรคือ pain point ที่แท้จริงของเขา มันก็จะ lead มาสู่เรื่องของการทำการตลาด การตลาดของคุณคือทำด้วยความเข้าใจลูกค้าจริงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ skill ที่คนรวยต้องมี และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ใน Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
I need a big change, help me feel like.